คอคดกระภูเขาหญ้ากาหยูหวานทานน้ำแร่มุกแท้เมืองระนอง ระนองหรือเมืองระนองในอดีตมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน นับตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเรื่องอำนาจ เดิมเป็นหัวเมืองขนาดเล็กเป็นเมืองขึ้นของชุมพร คำว่าระนองเพี้ยนมาจากคำว่าแร่นองเนื่องจากจังหวัดระนองมีแร่อยู่มากมายนั่นเอง จังหวัดระนองนับเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอันดามัน ด้วยมนต์เสน่ห์ของความสวยสดงดงามทางธรรมชาติมากมาย ทั้งทางบกและทะเล มีน้ำแร่ร้อนที่มีคุณภาพติดอันดับต้นๆของโลก ประกอบกับอัธยาศัยน้ำใจไมตรีความโอบอ้อมอารีของชาวระนองที่มีมายาวนานกว่า150 ปี ทำให้มนต์เสน่ห์ของเมืองระนองเป็นที่กล่าวขานอย่างกว้างไกลทั้งในด้านของความสวยสดงดงามของแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติในจังหวัดระนองและความมีน้ำใจของชาวระนอง หลายคนกล่าวว่าถ้าหมายถึงระนองต้องพบกับน้ำฝน น้ำตกน้ำทะเลน้ำแร่ และสุดท้ายคือน้ำใจของชาวระนอง นับจากนี้ไประนองแชนแนลทีวีของคนระนองทางจานส้ม IPM ขอทำหน้าที่ในการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับชาวระนองด้วยการนำเสนอข่าวคราวความเคลื่อนไหวในทุกเรื่องราวของชาวระนอง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม การท่องเที่ยว วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวระนอง ด้วยมุมมองและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเพื่อพี่น้องชาวระนอง ทางช่องระนองแชนแนลทีวีของชาวระนองเพื่อชาวระนองทางจานส้ม IPM ด้วยทีมงานคุณภาพมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการนำพาระนองให้ก้าวไกลสู่สายตาพี่น้องชาวไทยและชาวโลกทั่วสารทิศ กับการรับชมข่าวสารสาระความบันเทิงที่อัดแน่นด้วยคุณภาพทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ด้วยการปฏิวัติรูปโฉมใหม่ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารสำหรับชาวระนองด้วยความเที่ยงตรงรวดเร็วฉับไวเกาะติดทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหวโดยทีมงานคุณภาพเพื่อชาวระนองในรายการเล่าข่าวชาวบ้าน ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา พร้อมสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ทีวีของคนระนอง ระนองแชนแนลข่าวสารกว้างไกลฉับไวชัดเจนรับใช้ชุมชน ระนองแชนแนลทีวีของคนระนอง สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่อง226นะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์สลับสับเปลี่ยนกันมีผมสรายุทธชุติวงศ์
ค่ะ ดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
นะครับเราคนละเทปนูตีเทปนี้ตีนะครับแต่ว่า
คนละเทป ซับกันไปซับกันมา
วันอาทิตย์นะครับเราสองคนมาโคจรเจอกันครั้งหนึ่งกับ
มาเจอกัน ค่ะ
การสรุปข่าวประจำสัปดาห์กับนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับนอกจากตอนนี้หลายคนติดตามในเรื่องของฟุตบอลโลกนั่นนะครับค่ำคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่หลายคนนี่หนังจองกันหน้าทีวีกันแหละนะครับแต่ว่าใครที่ติดตั้งการชม
อืม นะ
IPM ตัวนี้ช่อง
อ๋อช่องแปดดูได้แล้ว
8 สามารถดูได้แล้วทางช่อง
ค่ะ
จานส้ม IPM นะครับนอกจากนั้น
อ่า ทันนัดสุดท้ายพอดีนะ
แล้วก็นอกจากนั้นตัวนี้จานส้ม IPM เราเพิ่ม
ค่ะ เพิ่มเลย
ช่องนะครับช่องรายการอีกหลายช่องด้วยกัน
อืมค่ะ
นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตาม รับชมกันได้กับความบันเทิงกีฬานะครับข่าวคราวต่างๆสารคดีทางช่อง จานชม IPM กับในส่วนของเราข่าวชาวบ้านก็ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทางช่องระนองแชนแนลกับมาถึงเรื่องราวคร่าวๆแรกกับการสรุปข่าวประจำสัปดาห์กับเป็นเรื่องของฝนฟ้า
IPM ค่ะ ฝนกับฟ้า
นะครับน้องฝนกับน้องฟ้า
นางฟ้ากับเทวดาเอาน้องฝนกับน้องฟ้า
นะครับเป็นเรื่องของน้องฝนกับน้องฟ้าที่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ ก็ยังตกเลย
ครับก็ยังคงตกและก็มี
มาแต่ฝนไม่พื้อนะ
ทั้งฝนมีทั้งลม
ใช่แล้วนะคะ
นะครับลมกระโชกแรงก็ทำให้ละลายพื้นที่ของจังหวัดระนองเกิดความเสียหายนะครับบางแห่งก็หลังคาปลิว
ค่ะ อืม
บางแห่งก็หลังคาท่วม
อืมหลังคาท่วมบ้านน้ำลัง
หลังคาปลิวน้ำท่วมบ้าน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่วมหลังคานี่ก็
นะครับ น้ำท่วมหลังคาเหมือนกันเพราะว่าหลังคาปลิวไปตกอยู่ที่ปืนแล้วก็น้ำท่วมแรง
ไม่ต้องอยู่เลยล่ะน้อง อ๋อ ท่วมนั่นนบอกท่วมกับเบื้อง
น้ำท่วมหลังคา
ค่ะ
โดยเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมากับฐานผู้โจมตีก็รบกับจังหวัดระนองได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันก็ทำให้เกิดฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ 8 ที่ผ่านมาต่อเนื่องกันจึงเช้าวันที่ 9 ส่งผลให้มีต้นไม้หักโค่นเสาไฟฟ้าลมในกับไฟดับน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดระนองครับผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่ตำบลบางพระเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนองก็พบว่ามีน้ำป่าไหลหลากล้นคลองระวีเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่นะครับโดยนายประทิมชูมานี
ค่ะ
กำนันตำบลบางพระเหนืออำเภอละอุ่นก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวก็เราฟังว่าฝนตกต่อเนื่องมา3 วันแล้วทำให้น้ำในคลองระวีล้นเข้าท่วมเมื่อตอนช่วงเช้าตี 5ทำให้น้ำท่วมบ้านเรือนที่อยู่ติดกับริมน้ำบริเวณหมู่3หมู่4และก็หมู่5หลายสิบหลังคาเรือนโดยกระแสน้ำเชี่ยวและก็ไหลแรงนอกจากนั้นก็ยังท่วมพื้นที่เกษตรไม่ว่าจะเป็นสวนยางสวนปาล์มแล้วก็ยังพบว่าน้ำได้กัดเซาะตลิ่งจนถึงอาคารอเนกประสงค์ภายในสำนักสงฆ์ระวีราชบำรุงด้วย
กำนั้นน้ำนี่ที่ท่วมที่ตอนนี้น้ำมันมาจากไหนครับ
มาจาก
ใกล้คลองระวี
ปลายคลองราวี
คลองละวิ
ปลายคลองราวีครับ
ครับฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่มาได้ล่ะ
ประมาณ3 วันเลย
อืมตอน
เมื่อคืนตกนัก เมื่อคืนตกประมาณท่วมประมาณตี 5ว่ารุ่ง
อืม
ครับ
ตอนนี้
แล้ว สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ในพื้นที่เป็นไงบ้าง
กำมังน้ำมันยังเริ่มมาอีก
ยังกำหนดไม่ได้ก่อนว่าจะเสี่ยงง่าย
อืม
ครับ
เอง
แต่กระน้ำกำมังมาเลยพ้นยังไม่แรงครับ
อืม
ค่ะเบื้องตอนนี้ประมาณกี่หมู่กี่บ้านได้อะคะสาวที่ทราบ
ประมาณท่วมกับหมู่ 5อะไรก็ข้างหลังนู้นก็บางหน้า
หมู่สามหมู่ที่บางผาเนื้อนี่
หมู่ 3หมู่ 4 บางเนื้อ ครับ
หมู่ช่องนี้ ท่วมแต่ริมวัดไม่เร่ง
ริมวัดปูตอง
แล้วที่วัดละวีนี่เป็นพื้นมาตอนนี้
กับวัดบัวทอง
วัดระวีก็
สถานการณ์
มันตอนนี้มันเริ่ม
มันไม่ท่วมแต่ตลิ่งพัง
อืม
ข้างวัด
ข้างวัดจะพังแล้วซาลาไปลัง
แล้วได้รับผล
อุดไปลังแล้วมาก้นที่ก้น
แล้วได้รับผลกระทบทันพูดมาตอนนี้ตะลิ่งพัง
ตอนนี้ก็ห้องน้ำก็อย่างประมาณ
ร่องน้ำที่ไปแล้ว
เม็ดว่า นะครับจะถึงห้องน้ำเลยตลิ่งพัง
กำนันชื่ออะไรครับ
กำนันประทีปชื่อว่านี่ครับ
ปฏิบชุมานีกำนันตำบล
ตำบลบางพระเนื้อ
ครับ จะที่ให้ต่างการก็เข้าลงไว้ต่างการก็มาเจอเรื่องให้ นี่มันนี่ผมว่านั่นไปแล้ว
น่าจะเข้าถึงนะ
เมื่อวันก็โบตามมาเลยฝ่ายนู้น
หลังเรา
ในวัดโพธิ์ทองนี้นายใจเหมือนกัน <coughs> แต่มันก็เรื่องนี้ บนหนึ่ง
มาทางพอดีนะ
นี่ก็โป๊ก ไป
นอกจากนั้นกับผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานว่าเกิดเหตุต้นไม้ใหญ่หักล้มทับเส้นทางขวางการจราจรในหลายพื้นที่ต่าง5อำเภอไม่ว่าจะเป็นกระบุรีอำเภอกะเปอละอุ่นสุขสำราญและก็อำเภอเมืองระนองและก็ในหลายจุดก็ได้เกิดไฟฟ้าขัดข้องเนื่องจากต้นไม้ล้มทับสายไฟโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ นอกจากปริมาณฝนที่ตกหนักนะครับก็ทำให้น้ำตกปุญญาบ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ติดริมนนไปกระเซมก็ปรากฏว่าน้ำไหลเฉียวกรากลงมาจนนาพ่อนู้นเลย
โอ้เห็น น่ากลัวเลยนมโอ้น้ำลงแรง
นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประกาศเตือนและก็ห้ามลงเล่นน้ำ
ถูกต้อง
นะครับซึ่งนายสิทธิพลทองสกุลเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีซึ่งดูแลบริเวณดังกล่าวก็บอกว่าเนื่องจากฝนตกหนักทำให้มีปริมาณน้ำมาเก่าไหลแรงเกรงว่าจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวได้รับอันตรายทางอุทยานจึงได้ห้ามไม่ลงเล่นน้ำในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัย
อืม
นะครับ
ในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างและทางเจ้าหน้าที่มีการเฝ้าระวังความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างแล้วก็มีการห้ามลงเล่นน้ำหรือเปล่าครับ
ครับสวัสดีครับก็คือว่าถ้าฝนตกแรงเมื่อมีกระแสน้ำเยอะแบบนี้ก็คือว่าก็ของดให้เจ้าหน้าที่ก็ของดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยห้ามลงเล่นน้ำจะให้ลงเล่นน้ำอนุญาตให้ลงเล่นน้ำเมื่อฝนแรง แล้วก็น้ำก็ลดป่านี้นะครับถ้าสีน้ำออกสีขุ่นๆแบบสีเนี้ย
ครับ
ก็คือไม่ให้เล่นนะครับก็ทำให้เกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะครับ
เล่นเลย
ก็คือนักท่องเที่ยวก็คือเจ้าหน้าที่จะดูแลนักท่องเที่ยวตลอดเวลาครับ จนถึงข้าวเย็น
เหมือนอย่างในขณะนี้นี่คือนักท่องเที่ยวมาก็คือเดินชมอย่างเดียว
ครับใช่ครับก็ต่อขณะนี้ก็ท่านนักท่องเที่ยวมาก็เดินชมอย่างเดียวครับ เดินชมอย่างเดียวครับแต่ว่าทางอุทยานไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นน้ำครับในช่วงฤดูฝนน้ำหลากแบบนี้นะครับ ครับอย่าให้ลงในช่วงฤดูแล้งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
แล้วปัจจุบันนี้อย่างน้ำตกบุญญาบาลเนี่ยเรามีการ ให้บริการยังไงบ้าง
ก็การถ้าปกติถ้าเข้ามาถ้าได้เขตน้ำตกนะครับต้องเสียค่าธรรมเนียมฝรั่ง100 บาทนะครับคนไทยผู้ใหญ่20 บาทเด็ก10 บาทนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพชั้น3ของน้ำตกบุญญาบาลได้ซึ่งเป็นทางเส้นทางโดยธรรมชาติ300 เมตรครับ
มีเจ้าหน้าที่พาไปไหม
ถ้าว่าความประสงค์ของนักท่องเที่ยวก็คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปครับ
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างสภาวะอย่างนี้ที่ลงเล่นน้ำไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บเงินใช่ไหม
ก็ถ้าเข้าไปก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมครับแต่เข้าไปก็เสียค่าธรรมเนียมเพื่อเป็นการบำรุงสถานที่นะครับ
แต่ถ้าดูข้างนอกก็ไม่เป็นไร
ครับถ้าดูข้างนอกบนสะพานคือโอเคครับก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมครับ คือแบบนั้นครับ
ครับ
รวมถึงบริเวณบ่อน้ำร้อนส่วนสาธารณรักษาวารินที่ทางเทศบาลเมืองระนองก็ต้องงดให้บริการในโซนที่แช่ตัวนะครับเนื่องจากน้ำในคลองอาดจำเป็นไล่เข้าไปในพื้นที่บ่อแช่ตัวนะครับน้ำแร่ที่เคยข้าวไส้ปรากฏว่าคนกลักๆนะครับ นอกจากนั้นนองวันหน้า
ไปที่โรงกลวง
โรงกลวงซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้วมอยู่ประจำเหมือนกัน
ประจำเพราะว่าพื้นที่มันต่ำ
ครับ
นะคะต่ำกว่าบนถนนนะคะก็คือโรงกลวงระนองแรกนั่นเองนะคะเหตุก็เกิดวันเดียวกันนี่แหละวันที่9 กรกฎาคม
9 กรกฎาคม
11 นาฬิกาที่บริเวณชุมชนโรงกลวงระนองแลนะคะนายกีรพัฒน์ทรัพย์กุลค่ะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองระนองพร้อมด้วยนายธีระธาราสุขสมาชิกสภาเขต3ก็ได้ลงพื้นที่รวมกับเจ้าหน้าที่ทหารจากร25,000 ซอกก็ได้ไปทำการช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของเหตุน้ำนุ่นเนื่องจากว่าฝนเนี่ยตกตลอดทั้งคืนนะคะซึ่งก็มีการนำกระสอบทรายกว่า100 กระสอบมาวางหน้าบ้านของชาวบ้านเพื่อเป็นการบรรเทาความเสียหายในเบื้องต้นให้กับคนในชุมชนนายธีรพัฒน์ทรัพย์กุลค่ะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองระนองก็บอกว่าทางเทศบาลเมืองระนองได้สั่งการให้มีการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองระนองก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำนุ่นเนื่องจากฝนตกหนัก
ฝนตกหนักแล้วก็น้ำทะเลนุ่นกัน
ก็เลยเอากระสอบทราย
ไปวางไว้หน้าบ้าน
ประมาณ100 กระสอบนะอันนี้ก็
ให้ชาวบ้านได้เหมา
แก้ไขเบื้องต้นนะคะ
ก็เทศบาลเมืองระนอง ร่วมกับสก.125ก็ได้นำกระสอบทรายมาแจกให้กับชาวบ้านในชุมชนโรงกวงเพื่อเฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมนะฮะ
ตรงนี้มีผู้เดือดร้อน เดินทางมายื่นความจำนงกับทางเทศบาลเมืองระนองเยอะไหมครับ
ก็มีเข้ามาหลายรายฮะมาขอกระสอบทรายขอความช่วยเหลือตรงนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่8 โมงเช้าเป็นต้นมาเนี่ยครับ
นอกเหนือจากน้ำท่วมแล้วทางเทศบาลเมืองระนอง ได้มีการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องอะไรบ้างครับหลังจากได้ เจอกับพายุตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ก็ตอนนี้ก็คือยังเฝ้าระวังกันอยู่ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มมีกระแสน้ำเริ่มมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นเพราะตอนนี้เราก็ให้ทุกคนเตรียมการเพื่อจะ เฝ้าระวังเรื่องนี้ก่อนครับผม
น้ำมันก็เต็มข้าวครับ
พอนี่แต่ที่ว่าเราอย่าให้เข้า
ไอ้บอกวิทย์นะ
ไม่ให้บอกสักที
แล้วก่อยห้ามเลยว่าบอกบางทีก็ไม่รู้
ฮะ นี่ตะโกนมาเดียวเปียมัดนี่มันขับรถนี่เปียมัดมาเดียวนี่แห้งเลยนี่
ไป ครับ ครับครับ
เดือดร้อนเลยบ้างครับ
อ๋อไม่ยังค่ะตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหมน้ำขึ้นตั้งแต่กี่โมงฮะ
ยัง ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ามันลดไปทิ้งแล้ว
อ
พอืลดเสร็จแล้วก็มันก็เพิ่งมาขึ้นเมื่อตอนเช้าแล้ว
ม ขึ้นตอนเช้าแล้วใช่ไหม โดยแตกต่างกันปีนี้กับปีที่แล้วแตกต่างกันไหม
มันจะแตกต่างถึงที่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเยอะ
ปีนี้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแต่ปีที่แล้วมันจะนักว่า
มันนักการนิดนึงแหละ
อืมครับ
ในส่วนของช่วง1 ทุ่ม
1 ทุ่มกลางคืนแล้วแหละ
กลางคืนหลังจากที่กลางวันเกิดน้ำท่วมและไล่พื้นที่
ค่ะ
มีต้นไม้ล้มโซ่ไขว่คว้าหักโค่น
อืม
นะครับก็ปรากฏว่าจากกระแสลมแรงหลังจากนั้นในช่วงของ1 ทุ่มของวันที่ 9 กรกฎาคมครับก็ได้เกิดลมพายุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดระนอง
แรงมาก
ทำให้ต้นไม้ย่อย
อืม
นะครับหักโค่น
เสาไฟฟ้าเอียง
ในเขตอำเภอเมืองระนองหลายจุดนะครับส่งผลให้ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่เจ้าหน้าที่แขวงการทางระนองรวมถึงเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าก็ได้เร่งดำเนินการแก้ไขนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณริมถนนเพชรเกษมหมู่ที่ 5 ตำบลบางใหญ่อำเภอกระบุรีหนองนา
เลิก
นะครับเนื่องจากลมแรงส่งผลในเสาไฟฟ้า แรงสูงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับล้มลงมาถึง8ต้นด้วยกัน
อืม แปดต้นเลย
นะครับ 8ต้น
โอ้
นะครับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดระนองจึงต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าทำการเคลียร์พื้นผิวจราจร
ค่ะ
ส่งผลให้ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ของอำเภอกระบุรีรวมถึงจราจรติดขัด
อืมถูกแล้วค่ะหันมองไม่เห็นมืดไปหมด
นะครับเพราะว่าช่วง 1 ทุ่มนี่รถทัวร์ออกกันทั้งเพศรถทัวร์มั่ง10
อืม
ล้อมั่งรถส่วนตัวมั่งที่ก็เดินทางไปกรุงเทพไปชุมพรปรากฏว่าติดยาวเป็นกิโลเลย
อืม
อยู่ในซอยน้ำตกนะ
เหรอ
เรือนไทยไปยก
แล้วนี่มันลมตอนที่เท่าไรเหรอ
กำลังสร้าง ฮะ
มันลมตอนตีเท่าไรเหรอ
มันราวประมาณ ตี 6กว่าว่าตี 7แล้ว
อ๋อตอนหัวค่ำเหรอ แล้วมันเป็นเพราะอะไรถึงได้ลมอ่ะ
พายุล้ม ไม่รู้ว่าในบ้านในหมู่บ้านนะบ้านไปกี่หลังก็ยังไม่รู้
อืม
พอยังไม่เข้าบ้านไปซ่อมรถ
แล้วนี่ลมกี่ตอนนี้ต้นไม้เสานี่
ฮะ
เสาไฟลมกี่ตอน
เข้าเนี่ยเรา เนี่ยต้นที่ 7
อืม
ต้นที่ 8นะ ล้มแล้ว7ต้น
อืม
งานนี้พี่
ลุงชื่ออะไรครับ
นายพระตือกรอง
นายพระสือตรง เป็นชาวบ้านบ้านบางใหญ่เหรอ
เป็น กรรมการอาวุโสก็ ตำบลบางใหญ่
ที่ทำให้มันล้มอะไรอ่ะหรือว่ามันเอ็นกันเอง ต้นไม้ป่ะ อ๋อไม้ไอ ของเขาเลย
นั่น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 
นี่ออกตอนไหนนี่เอา
ไม่ฟังนะ ไม่ฟังเดี๋ยวบอกตู้รู้
ส่วนที่บริเวณริมคลองหาดสมเป็นครับบริเวณบ่อน้ำร้อนรักษาวารินก็ได้มีต้นไผ่ป่าต้นไผ่ป่าว่าต้นโจกห้วยนะครับ
ค่ะ
ต้นไม้ลมทับสายห้วยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็ได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือไฟฟ้าเข้าทำการแก้ไข
อืม ค่ะ
ช่วงเวลากี่โมงอะครับที่ประชาชนแจ้งไปครับ
ก็ประมาณ สัก 9:50
9:50เหตุการณ์เป็นไงครับ
นะ
เหตุการณ์ที่เขาแจ้งนะครับ
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุรับแจ้งจากศูนย์191ของระนองมาว่ามีเหตุ กิ่งไม้ต้นไม้ล้มทับสายไฟบริเวณบ่อน้ำร้อนจึงแจ้งให้ชุดของ191มาตรวจสอบ เมื่อพบเหตุการณ์แล้วก็ได้แจ้งไปให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งไฟฟ้าทั้งเทศบาลหน่วยรับผิดชอบมาดำเนินการ
อ่า
ตอนนี้รับทราบแล้วทั้งหน่วยแล้ว
นะครับตั้งในช่วงความนี่ลมมาอย่างแรงบูบูบูอัน
แต่แรงมากเลยนะ บางบ้านนี่หลังคาปลิว
หลังคาปลิวเมื่อกติบานผมนี่หลังคาปลิวไปเสียเป็น
ของคนอ๋อสี่หาแพทย์ซ้อมยัง
ซ้อมแล้ว
อ่า
นะครับซ้อมไปแต่เป็นสองเป็นนอกจากนั้นแหละบ้านตรงข้าม
เอา ทำเพื่อ
หลังคาก็ปลิวหลังบ้านนี่ปลิวกันไปไล่หลังบ้านนี่ก็เสียหายมากๆบ้านจะอยู่ด้านหลังบ้านผมนะนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ว่าปลดว่ากระเบื้องปลิวไปทั้งหมดเลย
เพราะว่าลมค่อนข้างแรง
ยกไปทางเกลอเลยมันอยู่เข้าหลงลมพอดี
นั่นแหละเคยว่าบางทีต้นไม้ต้นลกมาทางลากเลยนะคะ
ยกไปทางรากเลยต้นรากต้นคุณ
นี่เธอใครมีส่วนย่างส่วนเนี่ยโอ้ยส่วนพอย่างหลากมันสั้น
ครับ เนี่ย นะครับรากมันสั้นรากมันตื้นไม่ลึกนะครับเพราะว่าย่างได้ตั้ง7
นะ นะคะ
ปีไปนี้ได้แรงร่มเข้าไปนิสัตว์ลูเอ็นไปตามแรงร่มต้นรากต้นคุณ
นั่นแหละ นั่นแหละสงสารเจ้าของสวนย่างเลย
นะครับสงกรานพี่น้องชาวสวน
นะคะก็
ไปดูเรื่องของ
ลมกระโชกแรงแล้วแต่ว่า
พื้นที่แล้วแหละนะครับหลังจากในบริเวณอำเภอเมือง
ค่ะ
ในเขตอะไรพื้นที่ที่มีเสาไฟฟ้าลมที่หมู่บ้านระนองเล่นก็เหมือนกัน นั่น
นะคะระนองและน้ำท่วมใช่ไหมคะทีนี้ไปดูช่วงค่ำของวันที่10
ครับ พอช่วงค่ำตึง
กรกฎาคมนะคะเจ้าหน้าที่บรรเทาภัยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เร่งออกให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่ที่ได้โดนลมกระโชกแรงต้นไม้ลมทับบ้านแล้วก็เรือนพังบ้านเรือนพังเสียหายนะคะก็เร่งให้ความช่วยเหลื
ครับ ครับ ลมกระโชกแรง ครับ
ชี้ให้ดูหน่อย
อในหลายพื้นที่นะคะรวมไปถึงที่บ้านของนางสาวท่าปะนีภูมิชัยซึ่งอยู่ซอยวัดป่าช้าหรือว่าร้านกดห่อนั้น
ครับ ซอยวัดป้าจา กับร้านโกโก้โอ้ร้อยเลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
รู้จักไหม นั่นแหละก็เกิดเหตุต้นไม้ล้มทับบ้านนะคะสี
อัน ครับเอ็นหวารงขับใส่ห้องโน้นลูกชาย
เป็นต้นนุ่น
ดี
นี่ไม่โดนนะโชคดีมากๆเลยนะคะ
ไม่โดนลูกโชคดีครับไม่ได้รับบาดเจ็บ
ต้นนุ่นกับต้นตอขนาดใหญ่ล้มทับตัวบ้านก็เลยทำให้หลังคาบ้านเนี่ยเสียหายนะคะ
ครับ ได้รับความเสียหาย
นะไอ้ที่ว่าไฟดับทั่วเลยอะเวลาเดียวกันแหละพี่ว่าประมาณ
ครับผม
ทุ่มครึ่งไหมวะทุ่มครึ่งเออ
ครับ
ใช่ไฟดับทั่วประเทศเลยอ่ะดับแบบ
ประมาณทุ่มครึ่ง พอไฟดับปุ๊บลมวุบวุบวุบมาเลย
โอ้ยเป็นชั่วโมงเลยนะแล้วก็ลมมาเนี่ยแบบ
อืม
คิดดูว่าต้นสตอที่บ้านอ่ะกึกกึก
พอไฟดับลมแรงมาพี่ตกใจมากเลย
ก็กลัวมันหักใส่บ้านกู
ครับ
โครมลงมาเท่านั้นแหละ
อืมก็เลยรู้ว่าหลังคาแตกแล้ว
มืดตึ๊ดตือมองไม่เห็น
ครับ
พอออกมาอีกทีอ้าว
ตกแบบนี้มาประมาณกี่วันได้ครับพี่
โอ้โ
โอ
ครับ
ห้ ร่วมเดือนแล้ว
ไม่ถึงนะ
ทั้งลม
มันก็เกือบแล้วว่ามันตกตลอดอ่ะ
อาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆได้เพราะว่า
ครับ
ที่แรงอ่ะนะ
พี่ปิดร้านลมแรงปิดร้านหมดเลยเพราะว่ามันขายไม่ได้ฝนสาด
อืม
ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ
ทั้งลมทั้งฝนแรงมาก
อืม ครับแล้วตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ลงมาดูยังครับ
แต่ ยังค่ะพี่เพิ่งติดต่อที่อบตผ่านจันทร์สมศักดิ์แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะโทรอยู่ว่า
ตรงนี้อยู่ในเขตหมู่ไหนครับ
หมู่หนึ่งตำบลบางริ้น
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะดูว่าตรงไหนมาช่วยตัดต้นไม้ช่วยอะไรได้บ้าง
ครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาลงไป
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวลองไปดูตรงนี้ที่หลังคาแตกหมดเลยพี่ยังไม่ได้ไปดู
ครับ
เออเข้าไปดูกันก่อนก็ได้นู่นมาเพราะว่า
เลยว่าถึงตรงไหนบ้าง ไม่กล้าเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวค่อยให้เจ้าหน้าที่
กี่ต้นได้ครับที่ลง
สองต้น
สองต้นแต่ว่าต้นเนี้ยมัน
สอง
มันใหญ่มาก
ใหญ่มาก มันมีกิ่ง
ครับ ครับ
ใหญ่อยู่
กิ่งก้านสาขาเยอะ
มันแตกออกมาหลายต้น
อืม ครับ ครับงั้นเดี๋ยวผม
ต่อมาหลังจากนั้นทางมูลนิธิระนองสงเคราะห์ก็ได้ส่งอาสาสมัครกู้ภัยไปให้การช่วยเหลือนะคะตัดต้นไม้ที่ทับบ้านได้รับความเสียหายโดยเบื้องต้นก็อย่างที่บอกคือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนที่ซอยบ้านส่วนบ้านขุนสรายุทธ
บ้านผมเลย
หมู่หนึ่งบางลินอยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละก็มีหลังคาบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายจากเหตุลมกระโชกแรงหลายลั่งด้วยกันรวมถึงปั๊มน้ำมันยอดเรียนซึ่งอยู่หน้าหมู่บ้านจึงอ๋อนี่ก็หลังคาปลิว
อืม ครับ หลังคาปลิวเลย ครับอยู่ตรงข้ามบ้านผมเลยหลังคาปลิว
อ๋อตรงกลางบ้านขุนสรายุทธกันนะ
ครับ
เรื่องเมื่อคืนที่ลมพัดนะครับ
เอามายายมานี่มาเห็นด้วยกันทั้งนั้นมา
กี่สักกี่โมงได้ครับ
สักทุ่มครึ่งได้นะเอนะ ทุ่มครึ่งทุ่มฝ่าๆนี่แหละ
ยังไงอะครับเหตุการณ์
มันอยู่เฉยๆมันก็มาตอนแรกฝนลงน้อยๆก่อนฝนลงน้อยๆ แล้วก็มันมาทีเดียวเลยมันมาแบบ อื้อมาเลยแหละเสียงดังอื้อมาก่อน
อืม ครับ
ไม่เคยเห็นนะแบบนี้มันมาอื้อมาเลยแล้วก็พุ่งเพลงพุ่งเพลงแบบของก็หล่นอะไรแบบนี้แหละ เยอะ
ระยะเวลากี่โมงอะครับ
ม้วนทุ่มฝ่าแล้ว
องศานะครับ
ม้วนไปเลยแหละ
ประมาณกี่โมงได้ครับแม่
ทุ่มกว่า
เหตุการณ์ผันยังไงมั่งอะครับ
พายุมันมาทางนี้
อืม
มุ่นมาเลย
นานไหมครับแม่
ปั๊บสัก10 นาทีนะ
ตอนนั้นแม่อยู่ตรงไหนอะครับ
นั่งโทรทัศน์อยู่ที่เก้าอี้ตรงนั้น
อืมแล้วผันเพื่อลมมาผันเพื่อครับ
ลมมันมา มวนมุนมาเนี้ย
อืม
ปลิวเอาหลังคาปลิว
พอมาดูก็หลังคา
หลังคาปลิววนลงทางนั้นเลย
อืม นานไหมครับมา
ก็สักกี่นาทีได้แต่
ตรงนี้หมู่ไหนอะครับ
หมู่หนึ่ง
บางริมนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานความเสียหายจากเหตุลมกระโชกแรงของคืนวันที่10 ที่ผ่านมาก็เลยทำให้ทั้ง5อำเภอเนี่ยได้รับผลกระทบทางต้นไม้ลมขวางการจราจรต้นไม้ลมทับบ้านเรือนประชาชนรวมถึงหลังคาบ้านและก็ตัวบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุลมพัดแรงแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะอันนี้เรื่องของลม
ครับ ครับ บาดเจ็บ ครับ ลม
แล้วก็ฝน
ฝนฟ้า พอฝนตกถึงบางคนเก็บ
เก็บไปครับเร็วๆด้วยความระมัดระวังนะคะช่วงนี้
นะครับเก็บศาสนาวิสัยไม่ดีเปลี่ยนตรงใจเราจะชนุนด้วยความระมัดระวัง นั่นแต่เดี๋ยวแม่เท้าใกล้ไม่รู้อยู่หน้ากันหน้าคุณแม่เท้าใกล้แต่ยื่นฉี่เบื้องอยู่
ทำไม ดีแน่
นั่นซอยที่บ้านไม่รู้ไม่เท้าใคร
ซอย15เมตรเท่าใคร
โอ้ตู้โทรศัพท์เกิดรู้หลังคาเปิดเลย
โอ้โหนะคะลมแรง
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง
เห็นว่า คลื่นสูงถึง5เมตรเพราะฉะนั้น
ครับ ต้องระมัดระวัง
ระมัดระวังนะคะเดินเรือ
นะครับ เดินเรือพี่น้องชาวเรือเรือเล็กเขาห้ามออกจากฝั่งก็ต้องงด
ก็งดเลยงดอย่าเพิ่งไป
นะครับจะไปไหนมาไหนต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด
อย่างใกล้ชิด
และก็สิ่งที่สำคัญเสื้อชูชีพ
มีไว้
กับมีไว้ติดประจำตัว
จะเดินทางทางเรือถ้ามีความจำเป็นต้องเดินทางทางเรือหรือว่าพี่น้องชาวเรือ
ครับ เสื้อชูชีพ
มีไว้เลย
แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับเราต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ไฟฟ้า
ใช่ป้าป้า
นะครับเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าประปาจราจรนะครับมูลนิธิอาสากู้ภัยเร่ต่างๆ
ตอนนี้ทุกคนก็ประจำหน่วยเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
ตรง ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่าง
รวดเร็ว
ทันท่วงที่รวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีกิ่งไม้กิ่งไร่ที่บรานด้านอยู่หลังคาบ้านก็ตัดกันเสียโกนนะครับแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่อยู่ในเขตดูแลของฐานข้าวไปช่วยกัน
ค่ะ ตัดสะก้อนนะ ค่ะ ปกครองส่วนท้องถิ่น นะ
ดูแลนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนตกลมแรงกันอยู่นั่น
ค่ะ ใช้เร็ว
นะครับอุตุก็ยังเตือนมาเป็นระยะระยะมัจจประมาตตานาเวรมณีเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหมนี่
ข้าวผัดซ่าเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงเตือน
โอ้ งดเหล้าเหรอ
งดเหล้าเข้าพรรษานะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยพักกันสักครู่กับเดี๋ยวติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ